สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์นะคะ เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ เราคงจะได้เห็นข่าวของคดีทางการเมืองมากมายหลายคดีเลยนะคะ ทยอยขึ้นสู่ศาลแล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจที่เราจะน่าจะมาติดตามดูนะคะ ว่าแต่ละประเด็นนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องราววิกฤตทางการเมืองอย่างไรบ้างนะคะ ที่นำมาทำให้มีผู้ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีมากมายนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้เชิญทนายความที่ทำคดีทางการเมืองในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองห้าห้าสาม นะคะ มาพูดคุยกับเราเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองของถอดสลักข่าวค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ปตท และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ปตท และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ค่ะ กลับมาพบกับถอดสลักข่าวนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาติดตามเกี่ยวกับคดีของนักโทษการเมืองนะคะ คดีหนึ่งซึ่งหลายท่านนั้นก็คิดว่าน่าจะจบไปแล้วนะคะ แต่ยังคงได้ยิน การมีคดีนะคะขึ้นไปสู่ศาลอยู่นะคะ นั่นก็คือการเสียชีวิตนะคะของนายอำพลตั้งนพกุลหรืออากงนะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ทางภรรยาของคุณอำพลตั้งนพกุลนะคะ ก็ต้องขึ้นสู่ศาลอาญานะคะ เพื่อไป มีการไต่สวนการเสียชีวิตนะคะของนายอำพลนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้มาสอบถามทางทนายนะคะว่าเหตุใดยังจะต้องมีการนำคดีขึ้นสู่ศาลกันอีกนะคะสำหรับกรณีของอากงซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ทนายอานนท์นำพาอยู่กับเราวันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณทนายอานนท์ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องมาถาม คุณอานนท์นะคะว่า ล่าสุดเมื่อวันจันทร์นี้มีการไต่สวนการเสียชีวิตของอากงด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ทำไมถึงจำเป็นจะต้องมีการไต่สวน
เอ่อคือกฎหมายเนี่ยบัญญัติไว้นะครับใน
ค่ะ
กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บอกว่า
ค่ะ
เอ่อกรณีที่มีคนตายที่อยู่ในการควบคุมของเจ้าที่นะฮะหรือถูกเจ้าที่ทำให้ตายเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายบังคับว่าจะต้องมีการไต่สวนการตายนะฮะของกรณีของอากงก็เช่นกันคืออากงเนี่ยตายอยู่ระหว่างการควบคุมของของเจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับก็ก็เลยต้องกฎหมายก็เลยบังคับว่าต้องไต่สวนการตายเพื่อให้ทราบสาเหตุของการตาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมการไต่สวนนี่ก็เป็นเหมือนกับตามกฎหมายเดียวกันกับที่เกี่ยวกับคดีของเสื้อแดงใช่ไหมคะคนเสื้อแดงผู้ชุมนุมเสื้อแดงค่ะ
ใช่ฮะ ใช่ใช่ฮะกรณีของเสื้อแดงก็คือเสียชีวิต โดยเจ้าพนักงาน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็มีการไต่สวนการตายแล้วสามเคสนะฮะอันนี้ก็มีมีลักษณะเหมือนเหมือนกันใช่ฮะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันนะคะตามประมวลกฎหมาย
วิธีพิจารณาความอาญาครับ
ค่ะนะคะเดียวกันนะคะแล้วจากการที่ มีการไต่สวนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
ยังยังไม่แล้วเสร็จนะฮะคือวันวันจันทร์เนี่ยมีทางผู้ร้องคืออัยการผู้ร้องเนี่ยมีพยานมาสืบสองปากนะฮะคือคุณหมอที่ทำการรักษาที่ราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็มีพยาบาลที่ดูแลนะครับก็เสร็จสองปากก็ตกบ่ายก็เลยเลื่อนไปเป็นเดือนเมษายนปีหน้าฮะ
ค่ะ อืม โอ้ เป็นเดือนเมษายนเลยนะคะ
ครับ ก็เหลือพยานอีกสามปากฮะก็คือแพทย์ที่ชันสูตรพลิกศพแล้วก็มีเจ้าที่ราชทัณฑ์ที่ดูแลในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันฉัตรมงคล
อืมอืม
นะฮะส่วนตัวผู้ร้องซักถามผู้ร้องคัดค้านเนี่ยก็จะมีพยานเข้าสืบเหมือนกันก็จะมีคุณหนุ่มณัฐวุฒินะฮะซึ่งเป็นนักโทษการเมืองอีกท่านหนึ่งซึ่งดูแลอากงระหว่างที่ถูกคุมขังนะฮะแล้วก็จะมีแพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพนะฮะอีกสองท่านนะฮะซึ่งร่วมชันสูตรพลิกศพด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ตามข่าวเนี่ยทางหัวหน้าพยาบาลแล้วก็แพทย์ที่เข้ามาให้การในการไต่สวนเนี่ยนะคะ เอิ่ม ได้พูดถึงการความจำเป็นนะคะที่ไม่สามารถจะให้การรักษาได้เพราะว่าหยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่า เอิ่ม ไม่ได้รับแฟ้มประวัติอะไรต่างๆนะคะ
คือคือพอ
อันนี้ค่ะ
พอเราไต่สวนไปเนี่ยว่ามันมีเหตุการณ์ตายยังไงแล้วมันมีปัญหายังไงแล้วก็เห็นปัญหาของกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะที่ราชทัณฑ์ในเรื่องการดูแลรักษาเนี่ยก็ก็ปรากฏต่อต่อหน้าศาลนะครับว่ามันมีปัญหายังไงเช่น
อืม ค่ะ
จำนวนแพทย์จำนวนเครื่องไม้เครื่องมือจำนวนยาในโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะฮะอย่างกรณี
อืม
วันหยุดเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็จะมีแค่พยาบาลเวรทั้งตึกเนี่ยฮะทั้งตึกแปดชั้นก็มีพยาบาลเวรเข้าเวรแค่คนเดียว
อืมค่ะค่ะค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นวันถ้ามันหยุดต่อกันก็
เป็นพยาบาลด้วยนะไม่ใช่แพทย์นะคะ
เป็นบุรุษพยาบาลครับใช่ครับแล้วก็ถ้ากรณีที่มีการเจ็บป่วยฉุกเฉินกลางคืนเนี่ยก็จะมีการโทรไปบอกแพทย์โดยให้แพทย์สั่ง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 ยาสั่งอะไรผ่านโทรศัพท์ซึ่งมันก็ฉุกละหุกอะฮะผมคิดว่าไอ้กระบวนการนี้พอมัน
อืมค่ะ
มาปรากฏต่อคือผมคิดว่าสังคมเนี่ยไม่รู้ว่ามันมันมีการรักษายังไง
ค่ะ
สำหรับผู้ต้องขังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอพอคดีอากงเนี่ยจะทำให้สังคมเห็นว่าการดูแลรักษาผู้ต้องขังเนี่ยมัน มันมีความ ผิดมนุษย์มนายังไงฮะคือตอนนี้
อืม
ระบบระบบของเรามันเหมือนกับมองผู้ต้องขังนะฮะซึ่งเขาก็เป็นคนที่
ค่ะ
อยู่ระหว่างการพิจารณาบ้างหรือว่ามีการตัดสินไปแล้วเนี่ยกลายเป็นบุคคลชั้นสองชั้นสามซึ่งไม่ได้เอาใจใส่ในเรื่องสิทธิในการดูแลรักษา
อืมก็
ยามเจ็บป่วยก็ได้เห็น
กรณีค่ะ กรณีของอากงที่จริงก็มีอีกหลายกรณีของคดีของผู้ชุมนุมทางการเมืองในปี สองห้าห้าสาม ที่ถูกจับกุมเป็นนักโทษการเมืองอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็
ครับครับ
เอ่อเข้ารับการรักษาพยาบาลอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เอ่อได้มีการพยายามที่จะขอประกันตัวออกมานะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่เคยได้รับคำอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเลยนะคะ
ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาฮะคือ อย่างบางโรคเนี่ยมันจำเป็นต้องทำการรักษาที่โรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทาง
ค่ะ
ก็ คือคือการตายของอากงเนี่ยเป็นอานิสงส์ให้กับนักโทษคนอื่นด้วยอย่างอาจารย์สุรชัยก็ได้ออกมารักษาข้างนอกนี่ฮะแต่ถ้า
อืม ค่ะ
คือถ้าอากงไม่ไม่ไม่เสียก็คงไม่ได้เห็นปัญหาของของของทางราชทัณฑ์ในการดูแลรักษา
ค่ะ
นะฮะอย่างที่มี พี่น้องที่ไปติด ในคดีเผาศาลากลางก็มีการเจ็บป่วยก็ส่งมาที่ ที่โรงพยาบาลนี้ก็ก็ได้รับการรักษาที่ที่อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยตรงจุดครับบางคนก็อาการทรุดโดยเฉพาะคนที่มีอาการเป็นโรคโรคโรคทางจิตอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่างการที่เวลาที่เรายื่นประกันตัวเนี่ยนะคะ เอ่อ ประวัติการรักษาพยาบาล ประวัติความเจ็บป่วยเนี่ย
คือ
ก็มีการยื่นไปพร้อมใช่ไหมคะอืม
ยื่นฮะยื่นฮะอย่างอากงเรายื่นถึงถึงแปดครั้งนะฮะแต่
ทุกครั้งก็ได้ยืนยันความเจ็บป่วยซึ่งก็
ใช่ใช่ใช่ฮะเราเรายื่นตั้งแต่ครั้งแรกฮะ
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ครับก็ ศาลเนี่ยศาลมีมีระบุในคำสั่งนะฮะว่าไออาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยไอโรคมะเร็งอย่างเงี้ยฮะมันก็ยังสามารถรักษาได้ในโรงพยาบาลของราชทัณฑ์
อ๋อค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมันไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ทางทางพยาบาลที่รักษาเนี่ยก็เข้าเบิกความว่าทางราชทัณฑ์ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลรักษาโรคมะเร็งเลย นะฮะก็มีการรักษาในโรคทั่วไปเรื่องยาพาราอะไรทั่วไปแต่ว่าโรคเฉพาะเนี่ยไม่มี
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่ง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 ก็ทำให้เราเห็นปัญหาของกระบวนการยุติธรรมจากการไต่สวนคดีของอากง
ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับกรณีของนักโทษการเมืองเนี่ย เอ่อ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีความเจ็บป่วยแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาพยาบาล เพราะว่าจริงๆ นอกจากการยื่นว่ามีความเจ็บป่วย
อืม
ต้องการได้รับการรักษาพยาบาล และการที่ใช้เงินประกันตัวสูง เข้าใจว่าตอนนี้ก็ถึงหลัก สองล้านแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้รับสิทธิประกันตัวนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก
สิทธิ สิทธิประกันตัวของนักโทษการเมืองเนี่ยไม่ ศาลไม่ไม่ได้เคยบอกนะครับว่าหลักทรัพย์ไม่เพียงพอนะคือคือสำหรับนักโทษการเมืองเนี่ยผมคิดว่าในทางของโดยเฉพาะในเคสของกรณีของเสื้อแดงเนี่ยก็เราก็พร้อมในการหาหาหลักทรัพย์มาวางนะฮะทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทางกรมคุ้มครองสิทธิก็มีหลักทรัพย์ครบแต่ว่าที่ศาลไม่ให้ประกันเนี่ยเพราะว่าศาลมองว่ามันเป็นคดีที่ที่ร้ายแรง
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆมันก็ไม่บางหลักคดีมันก็ไม่ร้ายแรงอย่างคดี
ค่ะ
ร่วมพลกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ไม่ถือว่าร้ายแรงแต่ศาลก็ยังยังไม่ให้ประกันอยู่
ค่ะ ก็คือจะเป็นเหตุผลอันนี้ในทุกๆกรณีเลยใช่ไหมคะว่า
ใช่ใช่กลัวหลบหนี
กลัวหลบหนีนะคะอันนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้นักโทษการเมืองจำนวนมากเนี่ยยังต้องถูกใช้โซ่ตรวนในการที่ขึ้นมาสู่ศาล
ครับ
แล้วก็สื่อมวลชนทั่วโลกเนี่ยก็ เอ่อ สนใจในคดีการเมืองนะคะก็มักจะถ่ายภาพออกไปทั่วโลกเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าเห็นภาพของนักโทษการเมืองใส่โซ่ตรวน
คือ ประเทศไทยมีการจัดการนักโทษการเมืองได้ผิดมนุษยนานะครับผมว่า
อืม
คือโดยเฉพาะคดีที่มันเป็นความผิดต่อความคิดเนี่ยฮะคือไม่ได้ไปฆ่าคนตายเนี่ยฮะไม่ได้ไปก่อความวุ่นวายใดๆเนี่ยคือสิทธิ์คือคนที่
ค่ะ
มีความคิดที่ไม่ตรงกับรัฐอย่างนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยฮะอย่างพี่สมยศที่ขึ้นศาลเมื่อเช้าเนี่ยก็ก็ถูกล่ามล่ามโซ่ตรวนมาขึ้นศาล
ค่ะ
คือเวลาเรามองแล้วมันรู้สึกสะท้อนใจกับการจัดการ นักโทษการเมืองในประเทศไทยประเทศไทยยัง
ค่ะ
ยังไม่กล้ายอมรับด้วยซ้ำนะครับว่านักโทษในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นนักโทษทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องหลายราวนะคะ ที่ทนายอานนท์ได้พูดถึงคุณสมยศนะคะ วันนี้ก็ได้มีการขึ้นสู่ศาลอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าผลของ เอ่อ การพิจารณาวันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามในช่วงต่อไปค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ปตธ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง ปตธ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ค่ะกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่สองนะคะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวเกี่ยวกับนักโทษการเมืองกันต่อนะคะเดี๋ยวมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากทางกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังซึ่งจากการที่มีผู้ยื่นขอใช้สิทธิ์โครงการรถคันแรกเป็นจำนวนมากนะคะก็จึงได้มีการเพิ่มช่องทางในการยื่นเอกสารหลักฐานคือที่อาคารหอประชุมสรรพสามิตและอาคารสโมสรข้าราชการกรมสรรพสามิตชั้นสองโดยจะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มโดยในเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับต่างจังหวัดก็จะเปิดให้บริการในเวลาราชการ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมซึ่งเป็นวันหยุดราชการกรมสรรพสามิตก็จะเปิดรับคำขอใช้สิทธิ์ตามปกติค่ะตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งนะคะ ทั้งนี้ผู้ประสงค์ขอใช้สิทธิ์โครงการรถคันแรกก็จะต้องยื่นเอกสารหลักฐานภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะประกอบด้วยคำขอใช้สิทธิ์รถคันแรกสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาสัญญาเช่าซื้อ สำเนาคู่มือจดทะเบียนรถยนต์หนังสือยินยอมสละสิทธิ์การโอนรถยนต์สำเนาใบเสร็จรับเงิน หรือสำเนาสัญญาซื้อขายรถยนต์สำเนาเอกสารการรับมอบรถยนต์และก็สำเนาบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งแปด ต่อ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ห้า หรือที่เว็บไซต์ของกรมสรรพสามิตนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กไซส์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะนะคะเราก็มาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับ ข่าวคราวของนักโทษการเมืองนะคะซึ่งวันนี้มี ข่าวสำคัญมากนั่นก็คือกรณีกรณีคดีของคุณสมยศนะคะ
ครับ
สื่อมวลชนต่างประเทศเยอะมากเลยแล้วก็นักสิทธิมนุษยชนด้วยใช่ไหมคะ
แต่สื่อมวลชนไทยไม่ให้ความสำคัญ
ไม่ให้ความสำคัญเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ การวันนี้นี่เป็นวันที่อ่านคำพิพากษาหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ
วันนี้จริงๆคดีนี้เป็น อยู่ในการดูแลของของพี่คารมนะฮะซึ่งเป็นทนายของนปชนะครับก็วันนี้มีการนัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งทางทางพี่คารมเนี่ยทางจำเลยเองเนี่ยของพี่สมยศเนี่ยได้ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ค่ะ อืม
นะฮะว่ามาตราหนึ่งสองเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยมาในคราวเดียวกันเลยเพราะว่ามันมีสองคดีที่มีการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็คือคดีของคุณเอกชัย
ค่ะ
ซึ่งในนั้นผมผมผมก็ได้ดูแลคดีอยู่ก็ส่งไปพร้อมกันว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่าซึ่งศาลก็จะมีคำวินิจฉัยนะฮะว่าไม่ขัดนะฮะที่เราเสนอไปเรื่องโทษอัตราโทษสามไม่เกินสิบห้าปีมันหนักเกินไปเนี่ยศาลก็บอกไม่ขัด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพียงพอแล้วนะฮะเรื่องการละเมิดสิทธิ์นะเป็นการจำกัดสิทธิ์หรือเปล่าศาลก็อ้างว่า
ค่ะ
มันเป็นกฎหมายที่ใช้คุ้มครองกษัตริย์นะฮะซึ่งก็พรรณนาถึงพระราชกรณียกิจไป หลายหลายบรรทัดนะฮะในคำวินิจฉัยก็
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ก็ก็เป็นที่ ที่พิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะฮะ
อืม
ซึ่งผมคิดว่าใน ในโอกาสต่อไปน่าจะมีนักวิชาการทาง นิติศาสตร์น่าจะมีการวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์คำพิพากษานี้พอสมควรเพราะว่าเป็นคำพิพากษาที่มีความสำคัญมากนะฮะในใน
อืม
ในการวินิจฉัยเรื่องเรื่องมาตราหนึ่งสองซึ่งซึ่งซึ่งเมื่อซึ่งช่วงนี้มันมันเป็น
นี่คือหมายถึงคำวินิจฉัยของทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญฮะ ครับ
ค่ะ ที่จริงทางมีคณะคณาจารย์ที่ เอ่อ ยื่นขอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ฮะ
นะคะ ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่ามีปัญหาในเรื่องของหลักสิทธิเสรีภาพ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืมคือ เรื่องขัดมันมันขัดแน่ๆนะฮะที่ที่ทางหลักวิชาเนี่ยมันขัดแน่ๆแต่พอศาล
วินิจฉัยออกมาอืมค่ะ
วินิจฉัยว่ามันไม่ขัดเนี่ยมันก็เป็นปัญหาก็คือว่าต่อไปเนี้ยมาตราหนึ่งสองก็ถูกบังคับใช้ต่อไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็เหมือนกับศาลยุติธรรมเองก็จะมีหลังพิงในการวินิจฉัยมากขึ้น
ค่ะ อืมอืม
นะฮะคือหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ถูกศาลวิถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้เป็นมาตรฐานแล้วสองครั้งครั้งหนึ่งคือทางพี่ประเวศทนายประเวศเนี่ยไป
ค่ะ คุณ
ขอให้ศาลวินิจฉัยใช่ฮะว่าการพิจารณาคดีลับเนี่ยมันมันมันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่า
ดารณีชาญเชิงศิลปกุลค่ะ ซึ่งศาลก็วินิจฉัยว่า
พิจารณาคดีลับได้
ไม่ขัด
ครับก็คือว่าทั้งห้องคือไล่คนที่ไปดูออกได้เลย
นะคะ คือดิฉันได้เคยไปฟัง การมาแถลงข่าวของทาง Human Rights Watch นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า Secret justice is no justice นะ คือความยุติธรรมแบบลับๆ คือรู้กันสองคน หรือว่ารู้อยู่คนเดียวว่านี่คือยุติธรรมเนี่ยนะคะ มันไม่มีทางเป็นความยุติธรรมไปได้นะ แต่ว่า
แต่สำหรับประเทศไทยมันมันเป็นไปได้ฮะ
สำหรับประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วก็แต่กรณีของคุณสมยศเนี่ยที่มันซับซ้อนเข้าไปยิ่งกว่านั้น นอกจากการรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งจริงๆออกมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วทำไมถึงยังมีการเลื่อนฟังคำพิพากษา ซึ่งทางทนายทีมทนายเองนี่ก็ค่อนข้างมีความมั่นใจว่าน่าจะยกฟ้องใช่ไหมคดีนี้
คือของพี่สมยศมันเป็นกรณีที่พิเศษมากพิเศษตั้งแต่ตอนตอนจับตอนมีการส่งไปสืบพยานต่างจังหวัด
ทำไมยังไม่อ่านคำพิพากษาค่ะค่ะ
สองสาม จังหวัดนะฮะมีการเลื่อนการพิจารณาอยู่บ่อยๆเนืองๆเนี่ยฮะก็
อืม ค่ะ
ก็ คือมันก็เป็นปัญหาของมันนะฮะในในตัวของบทแล้วแต่ว่าเฉพาะของเคสพี่สมยศเนี่ยมันก็เหมือนกับ เป็นเคสพิเศษขึ้นมาซึ่งกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยพยายามที่จะ ยืดเวลาในการวินิจฉัยออกไป
ค่ะ
ครับอย่างของเคสพี่สมยศเนี่ยก็คือยังไม่วินิจฉัยวันนี้ว่าผิดหรือไม่ในตัวในตัวของเนื้อคดีนะฮะศาลเลื่อนไปวินิจฉัยวันที่ยี่สิบสามมกราคม
ค่ะ ค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นวันที่จะนัดมาฟังคำพิพากษาเลย
ฟังคำพิพากษาของคดีฮะ
ค่ะ นะคะ มีโอกาสจะเลื่อนอีกไหมแบบนี้
ก็เป็นไปได้ถ้าทำถ้าศาลทำพิพากษาไม่เสร็จนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไปได้ฮะ
ค่ะ แล้วก็กรณีคดีนี้เนี่ยก็มีคนพูดถึงว่าตัวหลักกฎหมายที่อ้างอิงว่าพรบจดแจ้งการพิมพ์ ก็เป็นพรบที่เขาไม่ได้เอาผิดกับตัวบรรณาธิการร้อยอีกอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แต่ทำไมยังมีการ พยายามที่จะเอาผิดกับบก.ของหนังสือนิตยสาร
คือ
Voice of ทักษิณนะ
อ่ะคือหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเอาผิดกับตัวการแล้วก็ผู้สนับสนุนด้วยใช่ไหมฮะทีนี้ทางพี่สมยศเนี่ยเขาเอาผิดในฐานะของของของบรรณาธิการก็คือคุณ เขากล่าวหานะฮะว่าพี่สมยศเนี่ยได้อ่านบทความนี้แล้วแล้วก็ยังยอมที่จะเผยแพร่ออกไป
ค่ะ ตัวบทความนี้ถูกนำขึ้นสู่ศาลเป็นคดีความหรือยัง
เป็นฮะ
อ๋อค่ะ
เขาแต่ว่าทางพยานโจทก์หลายปากก็เบิกความว่าพี่สมยศเป็นคนทำเป็นคนเป็นคนเขียนซึ่งพี่ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะแล้วก็มีการต้องไปสืบพยานที่ตามที่ต่างๆนะคะค่ะแล้วก็สิ่งที่เราก็คงต้องรอคอยให้อ่านคำพิพากษาโดยเร็วใช่ไหมคะเพราะว่าข้อต่อสู้ของทางทนายก็ค่อนข้างมีความมั่นใจ
อ่าฮะ ต่างจังหวัด ใช่ครับ
นะคะนี้ยังมีอีกหลายคดีการเมืองมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีก่อการร้ายแล้วก็คดีที่เป็นผลมาจากการเข้าสลายการชุมนุมในปีสองห้าห้าสามนะคะ
คดีก่อการร้ายจะมีการสืบพยานเป็นนัดที่สองในวันพรุ่งนี้ฮะ
อืม
คดีก่อการร้ายในทางอัยการโจทก์เนี่ยมีการกล่าวหาจำเลยทั้งหมด ที่ฟ้องแล้วยี่สิบสี่คน นะฮะก็จะรวมมาตั้งแต่คุณวีระคุณจตุพรคุณณัฐวุฒินะคุณก่อแก้วไล่ไปจนถึง
ค่ะ
คนในท้ายก็คือกลุ่มที่เป็นกาดนปช โดยถูกกล่าวหา
นอกจากแกนนำนปชยังมีพี่ประชาชนทั่วไปด้วย
เป็นชาวบ้านก็มีฮะเป็นประชาชนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกาดของเสอแดงเนี่ยก็เอามามาฟ้องรวมกัน
เป็นคดีก่อการร้ายนะคะ
นะ ใช่ฮะโดยอัยการเขาก็จะนำสืบทำนองว่าเนี่ยมีการ แบ่งหน้าที่กันทำในการก่อการร้ายเองฮะ
คดีเผาคดีอื่นๆก็มีมีพ่วงก่อการร้ายด้วยไหมคะ
มีฮะแต่ศาลก็ยกฮะเพราะว่ามันเป็นเป็นเฉพาะกรณีกรณีไปที่ที่ที่ศาลเห็นว่ามี
ค่ะ
จำเลยกระทำความผิดจริงอย่างคดีที่มีการเผาตู้ เอ ที เอ็ม อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ก็ลงลงโทษฐานทำให้เสียทรัพย์ไปแต่มันไม่ใช่เรื่องก่อการร้ายอันนั้นก็
แต่ตอนตอนแรกที่ฟ้องคือตอนที่ตำรวจพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาก่อการร้ายนะแต่ก็ยกไปกรณีนั้นอ่า
ก็ตั้งข้อหาก่อการร้าย ใช่ฮะ ยกไปฮะ จะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยคดีของทางแกนนำที่ขึ้นสู่ศาลก่อคดีก่อการร้ายเนี่ยเออทางแกนนำนปชแล้วจำนวนมากก็ได้รับการประกันตัว
ได้รับการประกันตัวแต่ว่ามีมีถอนประกันด้วยก็คือคุณก่อแก้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
เขาก็ถูกกล่าวหาว่าไปปราศัยปลุกยุยงปลุกปั่นนะฮะเกี่ยวกับกรณีของศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง
ค่ะ
ในหลักในทางหลักวิชาแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะไปถอนประกันก็ได้มันเป็นเรื่องของเสรีภาพในการ แสดงออกอยู่แล้วฮะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นการถอนประกัน ของคุณก่อแก้วนี้ที่จริงไม่เกี่ยวกับพฤติการของเกี่ยวกับคดีก่อการร้ายแต่ไปเป็นพฤติการของการ
คดีไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไปผิด ศาลมองว่าไปไปผิดเงื่อนไขที่ศาลวางไว้
<laughs> อ่า
คือตอนนี้ศาลเนี่ยได้ได้วางกรอบในการปฏิบัติของจำเลยคดีก่อการร้ายได้ อย่าง อย่างเขาเรียกอย่างจำกัดจำเขี่ยมากคือห้ามปราศัยยุยงปูนปั่นซึ่ง ซึ่งโดยสภาพเนี่ยของนักการเมืองโดยสภาพของแกนนำเนี่ยก็ต้องมีการปราศัยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ก็ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นเฉพาะรายก็เราก็อาจจะเห็น แกนนำของเสื้อแดงขึ้นเวทีได้น้อยลง
อืม
นะฮะส่วนประชาชนก็อย่างที่เป็นชาวบ้านที่โดนคดีด้วยเนี่ยก็หลายคนก็บอกว่าไม่กล้าที่จะไปร่วมชุมนุมเพราะกลัวศาลถอนประกัน
อืมค่ะ ส่วนคำว่าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับของนายพิสิทธิ์เนี่ยที่บอกว่าไม่รับทราบเงื่อนไขคือไม่เซ็นรับทราบมีผลไหมคะว่าไม่เซ็นเนี่ยถือว่าไม่รู้ได้ไหม
ก็รู้แล้วฮะแต่ว่าไม่รับเนี่ยก็คือรู้
ค่ะนะคะก็ยังมีอีกหลายคดีมากเลยนะคะก็วันหลังคงจะต้องเชิญทนายอานนท์นะคะมาพูดคุยกับเราอีกนะคะเพราะว่าวิกฤตทางการเมืองที่เป็นผลให้มีพี่น้องประชาชนนะคะถูกจับกุมถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คนเป็นนักโทษการเมืองขณะนี้ยังอยู่ในเรือนจำถึง สามสิบหก คนนะคะแล้วก็จำนวนมากนั้นเป็นคดีที่ร้ายแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะคงจะต้องเชิญมาพูดคุยกับเราอีกนะคะค่ะท่านผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะจบไปนะคะขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งข่าวนะคะนั่นก็คือทางสำนักงานกพรนะคะได้เปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปและข้าราชการที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทอายุไม่เกิน
มี
สามสิบ ปีหรือปริญญาเอกไม่เกิน สามสิบห้า ปีเข้าร่วมโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลง รุ่นใหม่นะคะรุ่นที่ เจ็ด จำนวน หกสิบ คนเพื่อสรรหาและก็คัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและสมรรถนะสูงเข้ารับราชการเพื่อเป็นข้าราชการนะคะ โดยผู้ผ่านการคัดเลือกก็จะได้เรียนรู้ด้านวิชาการและก็การปฏิบัติราชการ ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการนะคะจะได้รับการบรรจุให้เข้ารับราชการตำแหน่งนักพัฒนาระบบราชการนะคะผู้ที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เก้า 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 นะคะหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด ค่ะนะคะวันนี้นะคะรายการถอดสลักข่าวนะคะก็ต้องร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพร้อมกับทนายอานนท์นะคะคงจะได้มาพูดคุยกันอีกนะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับนักโทษการเมืองซึ่งยังคงเป็นปัญหาของประชาธิปไตยในสังคมไทยนะคะที่ควรจะก้าวไปข้างหน้าแล้วแต่เรายังมีนักโทษที่นะถูกกระทำเพราะมีความเห็นต่างทางการเมืองอยู่ค่ะวันนี้ถอดสลักข่าวลาไปก่อนกับดิฉันสุดารังกุพันธ์ค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ